ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไม่ใช่ไม่ใช่ Sky Factory ครับ Crash Landing นะครับผมก็ผมรู้สาเหตุแล้วว่าทำไม skin ผมถึงกลายเป็น skin สตีฟ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ผมเล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสามจุดสอง นะครับอ่าหมายถึงว่าจูคาเซิร์ฟเวอร์มันเป็น หนึ่งจุดสิบสามจุดสอง ใช่ไหมซึ่งในเวอร์ชันนั้นเนี่ย skin มันมีสอง layer ไง ทุกส่วนของร่างกายแขนขาลำตัวหัวนะครับ แต่ว่าย้อนกลับมาใน หนึ่งจุดหกจุดสี่ เนี่ย skin มันมีสอง layer แค่ส่วนหัวนะครับ แล้วก็แขนขาลำตัวเนี่ยมี layer เดียวนะครับ ซึ่ง skin ปัจจุบันของผมมันมีสอง layer มันก็เลยไม่รู้เรื่องกันนะครับ ก็เลยกลายมาเป็น skin สตีฟอย่างที่เห็นนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงผมก็จะพยายามเล่นในโหมด เอฟ หนึ่ง เอะเอะอะไรวะ โหมด First Person ไปก่อนละกันเนาะ ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่น้อง ๆ มาช่วยคอมเมนต์นะครับ มีบางคนบอกว่าพี่ถ้าเกิดใส่แร่ลงไปนี้มันคูณสองนะครับ ก็โอเค ขอบคุณมากที่เตือนนะครับ แล้วก็มีอีกพวกหนึ่งก็คือบอกให้ใส่หินลงไป แล้วมันจะหลอมกลายเป็น sear แต่มันมันมันไม่ได้นะครับ วิธีที่ผมจะใช้ก็คือผมเอานี่แทนครับ seared cobblestone ครับ มาหลอม มันจะได้มาเป็น seared stone เหลวนะครับตรงนี้แล้วจากนั้นผมก็เอา cobblestone เนี่ยใส่ลงมาในนี้ แล้วผมก็หย่อนน้ำตัว seared stone ลงไป สิ่งที่ผมได้ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ เป็น seared cobblestone ซึ่ง seared cobblestone เนี่ยสามารถนำมาใช้งานในการวางเพื่อประกอบไอ้ตัว Tinker Construct ให้มันสมบูรณ์ได้นะครับ หลาย ๆ ชั้นเลย แปลว่าผมไม่จำเป็นที่จะต้องแวะกลับไปที่เมืองอีกแล้วนะครับ เพียงแค่ผมทำ process นี้วนไปวนมานะครับ ผมก็จะได้หินเพียบเลยนะครับสำหรับการเอามาวางที่ตัว Tinker Construct นี้นะครับ หิน seared Cobblestone นะฮะใช้ได้เลยนะครับผม โอเค วันนี้ผมว่าผมจะทำอุปกรณ์ใหม่ อุปกรณ์ใหม่ของผมเนี่ย ผมว่าจะใช้เป็นแร่ชนิดหนึ่งครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆ และทนทานมากๆ เท่าที่ผมจำได้นะ ในเวอร์ชันนี้มันจะมีแร่ประเภทหนึ่ง เอ่อ ต้องเปิดในเล่มไหน Material and You ปะ เล่มนี้ปะ เอ่ออ๋อ แล้วก็ผมต้องอัปเกรดของอีกนิดนึงนะ Alumite ครับ Alumite เป็นแร่ที่ถูกลบออกใน Tinker Construct เวอร์ชันถัดๆไป เพราะว่ามันค่อนข้างโกงมากนะฮะ มันเป็นแร่ที่ทำง่ายมาก Alumite นี่อลูมิเนียมผสมกับอะไรบางอย่างครับ แล้วมันได้ออกมาเป็นแร่ที่ค่อนข้างโหดมาก ช่วงหลังท้ายเกมเนี่ย เราจะไปใช้โคบอลต์กับ ardite รวมกันเป็น Manyullyn นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็โหดมาก แต่ว่าเราต้องไป Nether ก่อน หรือถ้าไป Nether ไม่ได้ เราก็ต้อง เอ่อ เรียกว่าอะไรอะเราก็ต้องใช้เครื่องปั๊ม Cobblestone นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ได้โดยทำไอ้ Stone Barrel นะครับ Iron pick นี่ก็เราก็สามารถทำได้แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีประโยชน์ยังไง แต่ว่าใช้ ในระหว่างนี้ผมว่าสิ่งที่หาง่ายที่สุดก็คืออลูไมต์นะครับ ตัวนี้มันขุดได้ถึงระดับแมนยูเยี่ยมเลยนะฮะ คือสูงมากนะครับ โหดมากขุด cobblestone เอ้ยขุด obsidian ได้อย่างสบายๆเลยนะฮะ นอกนั้นแล้วความสามารถต่างๆก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ เอาล่ะ แต่ขั้นแรกเลยเนี่ย ผมต้องดูก่อนว่าอลูไมต์มันผสมอลูมิเนียมอลูมิเนียมกับแร่อะไรนะครับอลู เอ็ม ไอ ที ไมนี่ครับมันจะสีชมพูเหมือนกับอลูมิเนียมเนาะแต่ว่ามันเป็นแร่แตกต่างกันนะครับ โอ้โห พูดถึง obsidian มันก็มาเลยครับ เหล็ก เอ่อ เหล็กหนึ่งส่วน obsidian หนึ่งส่วน แล้วก็อลูมิเนียมอีกสามส่วน ใช้ได้เลยครับ ได้มาเป็นอลูไมต์โอเค เรามาเตรียมของกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค วัตถุดิบผมได้มาแล้วนะครับ ก็คือเป็น ore dust นะครับ ก็ตัวอลูมิเนียมนะฮะ ก็โยนใส่ไปเลยนี่ แล้วก็เหล็กนะครับ เดี๋ยวมันยังขาดอีกส่วนหนึ่งก็คือตัว obsidian ใช่ไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำ obsidian นั่นก็คือเราจะต้องมีอะไรนะ stone barrel หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง stone ผมเขียนผิด ทำไมตัวทีมันมาช้ากว่าเพื่อน อืม อยู่ไหน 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 อยู่ไหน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  นี่เปล่า นี่เปล่า นี่ครับ Stone Barrel ของ Ex Nihilo จริงๆด้วยครับผม ปึ๊บ ทำอย่างนี้ฮะ แล้วก็อย่างนี้ครับ แล้วก็แบบนี้ครับ แล้วก็ฟาบฟาบไม่แน่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถใช้แบบ hopper ในการ automatic ในตัวนี้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเบื้องต้นแล้วมันต้องเทน้ำเทลาวาอะไรพวกนี้นะครับลงไป ก็วิธีเลยเนาะก็คือเราเอา อาจจะใส่ได้ก็ได้นะทำนี้ได้ไหม ได้เฉยเลย ดีมากๆ โอเค วิธีก็คือเราเอาถังน้ำนะครับ เทฟ้าบเรียบร้อย ก็จะได้ออกมาเป็น obsidian อย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็จับ obsidian นี้ต้องต้องดันจริงๆอ๋อ นี่ โอเค นี่ครับ อลูมิเนียมเราเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีเหล็กอยู่แล้ว มีอินวะเดี๋ยวมันใช้แค่อลูมิเนียมกับตัวนี่นี่ว่ะอลูมิเนียมกับตัวเหล็กนะครับ แต่ระหว่างนี้ obsidian ก็รอเผาครับ ซึ่งมันใช้ปริมาณเยอะอยู่ครับ ก็ในระหว่างนี้เรามีลาวาอยู่ใช่ไหมก็แอบใช้ไปก่อนฟ้าบนี่ฮะ คลิกขวา มันก็เติมเรื่อยๆครับ ใช้ครั้งละหนึ่ง millibucket นะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็จริงๆไม่ต้องเอาน้ำออกก็ได้นี่ว่า ผมแค่ขี้เกียจนะฮะ น่าจะใช้ hopper ได้ด้วยนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด มาสิ hopper มีไหม ผมน่าจะมี hopper เหลือใช้งานว่างอยู่หนึ่งอันนี่นา แถวนี้ปะ ไม่มีเลยเหรอ ฮัลโหล ไม่มีไม่เป็นไร craft ใหม่ก็ได้ ไม่ง้อ ปัญหาคือ <laughs> เหล็กก็อยู่ตรงนู้นเหมือนกัน วิ่งหิวข้าว กินข้าวแป๊บหนึ่ง นี่แอปเปิลเจลลี่พายตั้งแต่ part ที่แล้วยังไม่หมดเลยนะครับ เลือกเหล็กออกมาครับ นี่เลย ลงมา obsidian ที่เหลือก็โยนไปครับ ลงมาหนึ่งบล็อกเดี๋ยวนี้ ไวๆ เอ๊ะ ทำไมมันค้าง อ๋อ นี่ <laughs> alumite มันเกิดแล้วไง นี่ครับ alumite หก ingot เยี่ยมมากๆเลย โอเค ได้มาแล้วครับ ตรงนี้เราต้องทำ hopper ถูกต้องปะ ทำกล่องก่อน อ๋อ และที่สำคัญคือไม่พอนะ เราได้ alumite มาแล้ว เราจะต้องมี อุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้สำหรับ นี่ ดึงได้เลยนี่ว่าเรียบร้อยครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ จึบ ทิ้งเอาไว้นะฮะ อืม พักพวก นายควรจะดึงออกมาได้สิ ไม่ใช่หรือ นายควรจะต้องดึงเอา obsidian ออกมาได้ ไม่งั้นฉันอาจจะต้องใช้ item conduit อีกนะเนี่ย อุ้ย เผลอกินน้ำ อ๋อ ไม่ใช่วิธีที่ดีเลย ปรากฏว่าตัว hopper ใช้งานไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทนครับ เผลอกินน้ำ โอ้โห ขึ้นสถานะ dehydrate เสียน้ำเลยครับ เราก็ต้องมาใช้ตัว item con item duct แทนนะ จริงๆจะใช้ item node ก็ได้มั้งไอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ item node item node ผมมีอยู่ปะ น่าจะใช้ได้นะ ขอทดลองดูหน่อยซิ item node ผมไม่มีว่ะ เอา duct ก็ duct ก่อนแล้วกัน <laughs> นี่แหละ เอิ่ม วางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ขุดตรงนี้ออก ไป ดึง อันนี้ตัว ตัวนี้ดึง อ้าว เป็นแกม หัวนี้ ดึงลงมา นี่ ประมาณนี้ได้ไหม หรือจริงๆเราเอามาวางด้านข้างแทน น่าจะดีกว่าไหม นี่อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้จะได้วางน้ำครับ ดึบ น่ามาแล้ว obsidian เพียบเลยครับ ทีนี้เครื่องผลิตลาวาก็จะได้มีอะไรทำกันนะ <laughs> ไม่ใช่แค่ยืนโง่ๆอย่างนี้ เอาล่ะ ผมมีอลูไมต์อยู่เยอะพอสมควรเลย อลูมิเนียมหายหมดเกลี้ยงเลย <laughs> แล้วก็เหลือเป็น obsidian น่าจะมี obsidian เหลวนี่ครับ obsidian เหลวเหลืออยู่หก ingot กับอลูไมต์อีกสิบแปด ingot ซึ่งเดี๋ยวเราต้องรออลูมิเนียมเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำต่อ ไม่เป็นไร ก็รอไปได้ครับ ในระหว่างนี้สิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือเราจะย้ายไอ้พวกนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับ ออกไปด้านหน้านะครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับกล่องนี้อ่ะกล่องนี้ต้องไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในการทำพวกของทั้งหลายนะครับ นี่ มานี่ก่อนเลยครับ Part Builder ครับ วางไว้ตรงนี้ก็ได้มั้ง ไม่ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้กับอันนี้นะฮะ โอเค แล้วก็โยนพวกเศษชิ้นส่วนอันนี้ลงไป ในกล่องนี้มีอีก เอ่ม ในกล่องก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้มั้ง หรือเราจะย้ายกล่องนี้สลับกันกับโต๊ะตัวนี้ นี่ แบบนี้ จริงๆมันจะมี Part Builder อีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันดีมากๆเลย ลองทำดูดีกว่านะครับ ผมมีเหล็กพอไหมเนี่ย สงสัยอยู่ โอเค ทีนี้ครับ อลูไมต์เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะทำง่ายๆนะฮะ เราจะต้องมีอุปกรณ์ในการทำ นั่นก็คือเราต้องเอาเป็นหินมาก่อน แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดเราจะต้องใช้อะไรในการทำนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แม่พิมพ์พวกนี้ แม่พิมพ์พวกนี้ cast นะครับผม เป็นแม่พิมพ์ ซึ่งมันสามารถใช้แร่ได้สองอย่าง คือหนึ่ง อลูมิเนียม base สอง คือโก แต่อลูมิเนียม base นี่ใช้น้อยกว่าครับ และอลูมิเนียม base ได้มาจากการที่เราผสมอลูมิเนียมเข้ากับ copper โอ้ย เปลืองอลูมิเนียมไหมเนี่ย แล้วมันมีเหลือไหมเนี่ย มีแต่ copper ครับ อลูมิเนียมเหลืออยู่นิดเดียว <laughs> ตรงนี้ เอาไปทำดูก่อนแล้วกัน จะได้หรือเปล่า มันจะได้ไม่ต้องเปลืองโกไง ผมแอบลืมไปว่าถ้าเกิดผมโยนอลูมิเนียมไปเนี่ย บางทีมันอาจจะ <laughs> ไปรวมกับอะไรบางอย่างในนี้ อ๋อ แต่ว่ามันไม่เป็นไรนี่หว่า มันต้องมีต้องใช้สามอีนั่นขึ้นไปนะครับ ก็คงจะไม่เป็นไรเนาะ อ๋อ แล้วก็ต้องขอลองดูก่อนว่า copper ถ้าเกิดใส่เข้าไปมันจะไปรวมกับอะไรมั่วซั่วหรือเปล่า ไปรวมกับอย่างอื่นมั่วซั่วนี่ผมกรี๊ดเลยนะ เอาไปรวมกับนี่ เอาไปรวมกับ tin จะได้บรอนซ์มาครับ ต้องระวังนะครับ บางทีเราอาจจะได้แร่ที่เราไม่พึงประสงค์ถ้าเกิดใส่ไปเยอะเกินนะครับ ลืมดูว่า สัดส่วน สัดส่วนตรงนี้ คืออลูมิเนียมเยอะกว่า อลูมิเนียมสอง copper เศษเดียว อลูมิเนียมสอง ingot โง่ๆหนึ่งอัน เดี๋ยวนะ เหล็กครับ เหล็กเหล็กเหล็ก ตรงนี้ยังเติมไม่เต็มครับ ใส่ไปก่อนอึ๊บ แล้วก็ copper โง่ๆหนึ่งอันใส่ลงไป ไม่ให้สัดส่วนมันเกินเยอะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีตกค้างแล้วมันจะไปผสมกับอย่างอื่น แล้วก็มั่วๆตัวๆอยู่ในนั้น เอ ผมสงสัยจังเลยว่าผมมี อะไรที่เป็นอลูมิเนียม นี่อลูมิเนียม ingot หย่อนลงไปได้ครับ หย่อนลงไปเลยครับ นี่ครับ และในระหว่างนี้เราก็รอนะฮะ น่าจะได้เป็นอลูมิเนียม base ออกมานะครับ สีส้มๆนี้น่าจะใช่ copper ครับ แล้วก็มีอลูมิเนียม base อยู่สี่ ingot แล้วหวังว่ามันจะพอ โอเค ผมทำแม่พิมพ์มาหนึ่งอันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหัวของ เอ่อ ไอ X นะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเอา เดี๋ยวก่อนนะ ผมดูก่อน เพราะว่ามันเล็กมาก อลูมิเนียม base เหลือสาม ingot ครับ ต้องใช้งานให้คุ้มครับ อันนี้โยนทิ้งไป แล้วก็เอาอีกชิ้นส่วนนึงมาใช้งาน นั่นก็คือน่าเป็นส่วน tool rod ครับ หลังจากนี้น่าจะใช้ได้เยอะ เอา tool rod มาครับ เก็บแล้วโยนอะไรที่เหลือทิ้งไป tool rod วางตรงนี้ เทอลูมิเนียม base ใส่ลงไป น่าจะเหลืออยู่ทั้งหมดสอง ingot ตอนนี้ โอเค ได้มาอีกหนึ่งอันแล้วนะครับ ถ้าจะทำ mattock ก็จำเป็นจะต้องใช้สิ่งนี้ครับ Shovel Head นี่เลย มาแล้วครับ อีกหนึ่งอัน ตรงนี้เทลงไปครับ ในระหว่างนี้ผมจะใช้โต๊ะ cast อีกอันหนึ่ง casting table นะครับ ไม่ใช่โต๊ะที่เอาไว้เล่นเกมในคอมนะ ไม่ใช่นะ ก็ นี่ ใส่ไปร่วมกันได้นะครับ โต๊ะ cast ตรงนี้เอาเดี๋ยวก่อน อลูมิเนียม base ยังเหลืออีกหนึ่ง ingot เกือบลืม เรา มี หลอดแล้วใช่ไหม มีหลอดแล้ว มี ingot แล้ว มีหัวแล้ว pickaxe แล้วกันนะ ชิ้นสุดท้ายนะครับ น่าเป็น pickaxe แต่ว่ามันยังไม่ครบ มันยังขาด binding อยู่ ฮึบ pickaxe มาครับ โอเค ผมจะเริ่มเอาอลูมิเนียม blade เอ้ย เอาไอตัวอลูไมต์มาใช้งานละ ก็ใส่หัว ส่วนหัวขวาน ส่วนหัวจอบ แล้วก็ส่วนของด้ามนะครับ ภาคนี้มันไม่ค่อยบอกว่ารายละเอียดว่าอะไรผสมอะไรแล้วมันดีบ้าง ผมก็เลยไม่สนใจที่จะทำละ ก็รวมๆไปเลยครับ แล้วก็เอามารวมกันเป็นสิ่งนี้ ได้มาแล้วครับ mattock นะครับ เป็นเอ่ออลูมิเนียมนะครับ ใช้อลูอลูไมต์พูดผิด อลูไมต์มาในการซ่อมนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ระหว่างตัว flint เนี่ย damage หกใช่ไหม alumite เพิ่มเป็น damage แปดนะครับ ตัดได้ถึง ardite mining speed แปด จากเดิมเนี่ย จากเดิมที่เป็น flint เนี่ยคือสี่เนาะ เพิ่มขึ้นมาสองเท่า durability นี่เยอะมาก เป็นพันนะกว่าจะพังนะครับ เพราะงั้นเราไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ทำการทิ้ง mattock อันเก่าของเราไปได้อย่างน่าตาเฉยเลยนะครับ โยนลงไปแฟ้วแล้วก็เศษไอ้พวกนี้โยนลงไปด้วยนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้แล้ว แล้วมันไม่ยอมไหม้ด้วยนะ เพราะอย่างนี้แน่เลยมันก็เลยมีเสียงชีชาชื่อชาอยู่ตั้งนานนะครับ ตอนที่เราไอ้นั่นกัน ทีนี้ผมมีอุปกรณ์ที่จะเหลือพอไหม เอาโกก็ได้ผมยอมเสียโกหนึ่งอันนะครับทำ binding เรื่องผมไม่มี binding หรอ หรือผมทำตกอยู่ตรงนู้น ฮัลโหล binding อะเดี๋ยวก่อน อลูมิเนียม โอ้โห มาได้จังหวะมาก มาอย่างนี้ก็ใช้งานสิครับ วางก่อนแล้วเดี๋ยวทุบเพื่อเพิ่มจำนวน อลูมิเนียม blade ผมเพิ่มขึ้นเป็นแปด ingot ครับ ใช้ได้อยู่ ผมว่าผมอาจจะทำอะไรจากอลูไมต์ได้เพิ่มเติมนะ ก็ลุยเลยครับ เอาหินมาใส่ binding ไม่แน่หนึ่งอัน เศษนี้ทิ้งไปปึ๊บ วางเท ผมมีความรู้สึกว่า เอ๊ผมน่าจะอัปเกรดไอตัวนี้ได้แล้วนะ Tinker Construct นะครับ จำไม่ได้ว่ามันชื่อว่าอะไรนี่ครับ Two Fork ต้องการเหล็กอีกสอง ingot ผมมีพอไหม ไม่พอ โอเค มาปะไหลก็ เดี๋ยวทำเพิ่มทีหลังได้นะครับ เอาหัว pickaxe มาครับ ตรงนี้ครับอลูไมต์ครับ เยอะแยะมากมายครับ ใส่ไปก่อน แล้วก็ ผมอยากได้เหล็กเพิ่มอีกจังเลย Two Fork ทำให้สามารถทำให้ผมสามารถ craft ของได้เพิ่มอีก อ่า มีเหล็ก ใช้ได้อยู่เนาะ โอเค ในระหว่างนี้ก็แอบใส่เหล็กลงไปนี้ด้วยแล้วกัน เออทุบ นี่ครับ เราก็จะได้จำนวนของแร่เพิ่มขึ้นนะ หลายบล็อกขึ้น ห้าบล็อกแล้วตอนนี้ พอครับทุบอีกทีหนึ่ง ได้เป็นหกบล็อกแทนครับ โยนใส่ลงไป ชวบ โอเค ในระหว่างนี้เราก็ได้ไอ้ส่วนของ binding กับ ไอ้นี่แหละ เหลือหัว ได้หัวมาแล้วนะครับ ก็เลยสามารถนำมา รวมกันกลายเป็น pickaxe นั่นเอง และ pickaxe อันนี้ก็ดีกว่า pickaxe อันเดิมอย่างมากมายมหาศาล ดูนะฮะ อันเดิมที่เป็น pickaxe แบบ flint นะครับ speed สี่นะฮะ แล้วก็ durability คือใช้งานได้แค่ประมาณเกือบๆสองร้อยครั้งนะครับ แต่ Alumite เนี่ย speed แปด คูณสองมาเลยนะครับ แล้วก็ durability แปดร้อยครั้ง โหดมากนะครับ แต่อันนี้ไม่มี modify นะฮะ แต่อันนี้มี modify หนึ่งเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตอนหลังเราอัปเกรดได้ โยนทิ้งไปนี่ <laughs> ไม่มีเยื่อใยเลย ลืมโชว์ให้ดูว่ามันเร็วแค่ไหนเนาะสำหรับตัว Mattock Alumite เดี๋ยวขออนุญาตตัดกรรไกร ใช้กรรไกรตัดก่อนนะครับ ไม่ได้ใช้ Alumite ตัด ไม่ใช่ Mattock Alumite นะครับ ไม่ เร็วขึ้นเยอะ ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ หลังจากที่มี Mattock Alumite ฟันซอมบี้ทีเดียวน่าจะยังไม่ตายมั้ง เดี๋ยวเราต้องทำอาวุธเพิ่มอีกอันหนึ่งครับ ซึ่งมันเป็นอาวุธที่ โหดมากๆ แล้วผม หวังว่าเราจะได้ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ในเกมอ่ะ มันยังไม่มีตีชาร์จไง น้องเข้าใจใช่ไหม หลังจากที่ หนึ่งจุดแปด เข้ามาเนี่ย โลกของ Minecraft ก็ได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ คือเราไม่สามารถตีรัวๆได้ ถูกต้องใช่ป่ะ โอเค ผมยังเหลือ อลูมิเนียมเบสอีกเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้น ผมโยนเหล็กเข้าไปแล้วยัง มีเหล็กแล้วนะครับ ก็แอบแอบทุบออกก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอา Cast Basin นะใส่ฟับ ผมต้องการอีกอันหนึ่งนี่ว่า นี่เพื่อความรวดเร็ว เก็บอันนี้ไหมยังนะครับ ในระหว่างนี้เราจะทำ pattern ผมจำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้าง เอาเฮ้ย เดี๋ยวบอกว่า ไม่พอ ขาดเหล็กอีกนิดนึงครับ โอ้ my god โอเค ผมได้ iron block สี่อันแล้ว แต่มันยังไม่จบอยู่เท่านั้น ผมลืมไปว่าผมจะต้องทำ sear brick อีก ซึ่ง sear brick มันเป็น sear brick แบบที่เป็นบล็อกครับ แปลว่าผมต้องเอาไอ้พวกนี้ออกมา <laughs> ใช้งานอีกแล้ว ไม่ใช่ไอ้นี่ด้วย ไม่ใช่ตัวโต๊ะอย่างนี้ด้วย ต้องเป็น หม้ออย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมจะต้องมาทำอะไรอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> วนไปวนมาให้มันได้ตัว sear brick แบบนี้ ตอนนี้มีอยู่สามอันเนาะ ก็ต้องค่อยๆทำไป ปึ๊บ แล้วก็ใส่นี่ มันเหลืออีกไหมเนี่ย เหลืออีกสามบล็อกหน่อยๆ วนๆไปครับ ทำวนไป มันต้อง craft เป็นอันเนี้ย ต้อง craft เป็นอันนี้ ซึ่งมันใช้สี่ต่ออัน แปลว่าผมต้องการ ไอ้ Sear brick ที่เป็นก้อนอย่างนี้ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นเพื่อ craft sear brick ที่เป็นบล็อกทั้งหมด สาม อันนะครับ ผมต้องการ สิบสอง ใช่ไหมผมก็ต้องทำวนๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อน <gasps> เสียเวลามากเลย โอ้ย กว่าจะครบ แล้วก็เอานี่เลยตัวไหนว่า Tool Station ออกมานะครับ เราจะอัปเกรดมันให้กลายเป็นขั้นที่เหนือกว่า น้ำผมหมดแล้ว ในระหว่างนี้ต้องรีบแล้วครับ มาครับ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ใช้ Iron Block เป็นฐานแบบนี้นะครับ แล้วก็มีนี่ตรงกลาง Two Fork เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เราจะทำสิ่งนี้ครับ Cleaver นะฮะ โอ้โห ดูหนทางในการไปของมันแล้วเนี่ยดูไม่ง่ายเลยครับ นั่นก็คือเราน่าจะต้องจำเป็นจะต้องมีครับ ตัวใบ blade ของ Cleaver นะฮะ ใครเคยเล่น Final Fantasy เนี่ยจะรู้นะครับว่าอันนี้เป็นของที่โหดมากๆ ปัญหาคือนี่ครับ ใช้กี่อันเนี่ย ใช้ของหลายบล็อกมากจริงๆครับ ออกมานี่ แล้วก็เอาไอ้ดาบนี้ใส่ลงไป แล้วก็นี่เลยครับ อลูมิเนียม blade ครับ มีอยู่เท่าไหร่ใส่ให้หมด ดีนะที่มันกินแค่หนึ่ง ingot อะค่อยยังชั่วหน่อยครับ ในระหว่างนี้ก็เอาอลูไมต์เติมลงไป ฟาบ อ่า อุ้ย heat stroke ขึ้น เดี๋ยวสิพวกพวก ยังหิวน้ำอยู่แป๊บนึง นี่ใส่ให้แล้วนะครับ จะได้อยู่ โอเค น้ำหมดอย่างรวดเร็ว ผมว่าผมกระเดือกน้ำเข้าไปโดยตรงเลยดีไหมเนี่ย วับเรียบร้อยครับ ก่อนจะมืด แล้วก็มืดก็นอนซะ ผมไม่ได้ของจากมอนเลยครับ ช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าผมนอนข้ามกลางคืนหมดเลย ชีวิตแย่มาก ผมว่าอีกสักพักหนึ่งผมอาจจะต้องทำฟาร์ม monster หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ เพื่อมาใช้งานในการหาพวกของ drop จากมอนนะครับ ต่อมาก็คือน่าจะเป็น tough tool rod ใช่ไหม แต่ก่อนที่ผมจะทำตรงนั้นผมจะต้องมี plate ก่อนนะฮะ banking plate ใช่ไหม นี่เลย นี่ blanking plate นะครับ tough tool rod อยู่ไหนวะ binding ขนาดใหญ่ได้ปะนี่ tough tool rod ครับ แล้วก็ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ เอ่อ จะเป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่ binding ขยะขนาดใหญ่ ต้องเป็นอันนี้สิ large plate นะครับผม large plate นี่ tough tool rod มาแล้วนะครับ แล้วก็ large plate อุ้ย โยนของทิ้งเฉย เป็นกรรม เอานี้ลงมาครับ Cleaver ได้แล้วนะฮะ แล้วก็เราต้องใส่สองอันนี้ลงบนตัว เอ่อ casting table นะฮะ ลบไป นี่เนี่ย จากนั้นก็ใช้อลูมิเนียม blade วาง ฮึบ ฮึบ พอไหมเนี่ย พอนะ โอเค โยนทิ้งไปมาเราไม่ได้ใช้นะครับ วางตัวนี้แล้วเสร็จแล้วก็อลูไมต์ห้า ingot จะพอไหม เฮ้ย พอปะวะ โอ้โห หมดเกลี้ยงเลย <laughs> ไม่พอ โอเค เรายังมี obsidian เหลืออยู่นิดหน่อยครับ เอ่อ ผมต้องใช้ obsidian กับอะไรวะ obsidian กับอลูมิเนียม ไม่ ผมทำอะไรลงไป ทำไมมันยุ่งยากขนาดนี้เนี่ย อลูมิเนียมเหลือแฮะ เหลือแค่นี้จริงๆใช่ไหม จริงๆด้วย โอเค อลูไมต์ทั้งหมด กี่ ingot ก็มองไม่เห็น ให้ตายสิ เอ่อ obsidian ก็ยังเหลืออยู่ ถูกต้องปะแป๊บนึงนะ อลูไมต์มันไม่ยอมโชว์ขึ้นให้ดูว่ากี่ ingot อะผมเซ็งมากเลย เอ่อ ทำไงนะ เหล็ก obsidian แล้วก็อลูไมต์มันพอไหมเนี่ย แต่มันอยู่ล่างสุดอยู่แล้ว เอา เอิ่ม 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 <laughs> ไม่ออกเลยเหรอ ฮัลโหล พักพวก obsidian ก็มี เหล็กก็มี อลูมิเนียม blade ก็มี เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกว่ามันโดน copper แล้วกลายเป็นอลูมิเนียม blade ไปก่อนแล้ว นั่นไง ของไม่พอทำจริงๆด้วย ไม่ไหวแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในตอนหน้าครับท่านผู้ชม Creeper เดี๋ยวมาแน่ Creeper มาแน่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ น้ำ <laughs> ตาจะไหล แล้วไว้เจอกันใน part หน้าครับ เดี๋ยวสำหรับ part นี้มีเท่านี้ มีอะไรคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ ผม ผมจะเอาเราอ่านทุกคนเลยเนาะ แล้วเจอกันใน part หน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ